สวัสดีค่ะค่ะก็ ผ่านช่วงของทิปไปแล้วใช่ไหมคะโอ้โหดีมากเลยนะคะเรารู้สึกว่า คอนเทนต์ของทิปเนาะสามารถเอาไปใช้นะคะประโยชน์กับเราได้เลยเอ็มเชื่อว่าทุกคนมีช่องอยู่แล้วนะคะวันนี้เนาะไปปั้นช่องนะคะตามทิปกันนะคะโอเคก็มาถึงช่วงเอ็มนะคะเดี๋ยวเอ็มขอแนะนำตัวก่อนนะคะเผื่อเพื่อนๆใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะอาจจะยังไม่รู้จักเอ็มนะคะก็ชื่อเอ็มนะคะแล้วก็ชื่อจริงนะคะก็อวิกาพระศรีค่ะก็ปัจจุบันนะคะเอ็มก็ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะก็คือค้าขายนะคะเป็นแม่ค้าขายขนมหวานนะคะเพราะว่าที่บ้านทำค้าขายนะคะแล้วก็เรียนจบรามคำแหงนะคะแล้วก็เคยเป็นทนายนะคะปัจจุบันก็ยังมีตั๋วอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยได้ว่าความแล้วนะคะแล้วก็ทำงานประจำด้วยนะคะแล้วก็ทำธุรกิจ amway ค่ะควบคู่กับงานประจำไปด้วยนะคะ นะคะก็มีช่องให้ติดตามนะคะก็คือ3ช่องเหมือนกันนะคะก็เล่นFacebook นะคะ IG Instagram เหมือนกันนะคะ TikTok นะคะก็ Facebook นะคะก็เพื่อนๆติดตามได้เลยนะคะชื่อ M อวิกาพระศรีนะคะก็ IG เนาะก็ mm_ อวิกานะคะ TikTok ก็อาจจะปั้นช่องไร้สาระหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ก็เหมือนโค้ชทิปนะคะจะเป็นคลิปฮาซะส่วนใหญ่นะคะก็ติดตามได้นะคะชื่อช่อง MM นะคะก็คือชื่อเล่นเลยนะคะนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนเลยนะคะโอเคค่ะก็วันนี้นะคะมาในหัวข้อฟิตหุ่นติดแกรมนะคะก็ยังงงว่าทำไมถึงได้หัวข้อนี้นะคะว่าก็ยังเป็นศัพท์ที่ คนพูดเองก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าคำว่าติดแกรมคืออะไรนะคะแต่รู้แค่ว่า ฟิตหุ่นโอเคไปตามนั้นนะคะก็วันนี้จะเป็นแนวนะคะการเล่าเรื่องราวดีกว่าว่า ทำไมวันนี้เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะให้หุ่นสวยให้หุ่นติดแกรมอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วการฟิตหุ่นนะคะของตัวเองเนี่ย มันส่งผลดีนะคะกับเรายังไงบ้างแล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราอะค่ะยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณโค้ชทั้ง3ท่านนี้ก่อนนะคะก็ ทั้ง3ท่านนี้นะคะก็เอ็มไม่สามารถมีหุ่นที่ดีได้นะคะไม่สามารถลดน้ำหนักได้เลยนะคะถ้าไม่ได้โค้ชขวัญใจนะคะก็ขอขอบคุณ คุณนิชาลีอนุศาสนาหลักนะคะแล้วก็พี่ปอมกับเจี๊ยบนะคะที่ ช่วยประคับประคองนะคะความคิดนะคะในการทำธุรกิจนี้นะคะก็ ขอขอบคุณไดมอนด์ของเรานะคะคุณอัธวีการจนวิบูลย์นะคะแล้วก็คุณริญญาภัทรปิยวิทยารุตนะคะกดหัวใจให้ทั้ง3ท่านนี้ด้วยนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเล่าเรื่องราวนะคะให้กับทุกคนฟังก่อนนะว่า เอ็มมาเจอโปรแกรมนี้ได้ยังไงนะคะแล้วก็ กว่าที่จะมีหุ่นในเวอร์ชันนี้นะคะเอ็มก็มีหุ่นพังนะคะ มาก่อนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ พยายามหาวิธีการลดน้ำหนักนะคะ มาแทบจะทุกวิธีเลยนะคะก่อนมาเจอโปรแกรมนี้ก็คือ enjoy เนาะกับการกินนะคะเราเป็นทนายเนาะแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะดูแลตัวเองนะคะ ก็กินเยอะจนแบบน้ำหนักพุ่งไปถึง 62 กิโลนะคะเริ่มรู้สึกใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วก็เลยกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แต่ในตอนนั้นน่ะยังไม่เจอขวัญใจยังไม่รู้จักกับโปรแกรมนี้นะคะ ก็ลดน้ำหนักด้วยตัวเองมาก่อนเลยนะคะคุมอาหารออกกำลังกายกินคลีนทำทุกวิธีค่ะ ที่เขาสามารถบอกว่ามันสามารถลดได้นะคะ ก็ทำนะคะทำจนท้อ <laughs> นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์มันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะคะนะคะ แต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าโปรแกรมนี้นะคะ ก็คือเรารู้แหละว่าเพื่อนนะคะทำโปรแกรมเกี่ยวกับลดน้ำหนัก แต่ในตอนนั้นนะเรายังไม่เปิดใจ เพราะเรารู้สึกว่าเราลดเองได้ จนในวันนึงเราไปเจอผลลัพธ์ของเจี๊ยบนะคะ เรารู้สึกว่าการเทียบรูปแค่3วันแล้วได้หุ่นที่มันดีอ่ะแล้วผลลัพธ์มันว้าวมันโดนใจเราค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่ตัดสินใจนะคะ ที่ ขอเข้าโปรแกรมนะคะ กับเพื่อนเองเลยนะคะ ก็นะคะ จากเริ่มต้นเนาะน้ำหนัก50กว่านะคะ ก็เข้าคอร์สทั้งหมดนะคะ2เดือนนะคะ ก็ผลลัพธ์นะคะ ก็คือ ดีมากๆนะคะ เพราะเอ็มรู้สึกว่า โปรแกรมเนี้ยมันให้ทั้งรูปร่างเรานะคะ ให้ทั้งผิวเราให้ทั้งสุขภาพที่ดีกับเราได้นะคะ จนทำให้เวอร์ชั่นที่เราแบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาอยู่ในเวอร์ชันนี้ ไม่เชื่อว่าหุ่นเราจะแซ่บถึงขนาดนี้ได้ก็สามารถแบบมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็กล้าใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ ผลลัพธ์มันดีเนาะเพื่อนก็เลยสปอนเซอร์นะคะ ในการเข้ามาทำธุรกิจนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการทำธุรกิจ amway ของเอ็มเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราลดน้ำหนักได้อะเพื่อนก็บอกว่า เชื่อไหมว่ามันสามารถทำเป็นอีกหนึ่งธุรกิจให้กับเราได้นะคะ ในตอนนั้นเรามีอาชีพค้าขายใช่ไหมคะรายได้เราก็ได้จากการที่เราทำงานค้าขายในแต่ละวันนะคะ แต่ในธุรกิจนี้ขวัญบอกว่ามันมีความสวยงามมากกว่านั้นนะคะ เราสามารถส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ จากการที่เราได้เจอโปรแกรมที่ดีเนี่ยให้กับผู้คนนะคะ วันนั้นนะคะ คือเอ็มเจอธุรกิจเนี่ยมาทั้งหมด3ครั้งนะคะ ก็ลดน้ำหนักเข้าโปรแกรมกับเพื่อน3ครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ครั้งที่เปลี่ยนหุ่นมากที่สุดก็คือในช่วงของปีประมาณปี65นะคะ ก็วันนั้นนะคะที่ตัดสินใจนะคะ เข้ามาทำธุรกิจอ่ะเอ็มก็รู้สึก เริ่มเข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เราก็ใช้สื่อออนไลน์ค่ะเหมือนอย่างที่ทิปแชร์เลยนะคะ Facebook IG Instagram นะคะ TikTok อ่ะเราก็ทำทุกช่องทางเลยนะคะโพสต์ความเปลี่ยนแปลงโพสต์ความประทับใจโพสต์ความฟินนะคะรีวิวสินค้าที่เรากินที่เราใช้ค่ะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าแค่เรื่องราวของการลดน้ำหนักอะค่ะมันจะทำให้เกิดเรื่องราวที่ดีๆในชีวิตตามมาเยอะแยะมากมายนะคะนะคะอันดับแรกเนาะมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการส่งต่อนะคะ การลดน้ำหนักให้กับผู้คนนะคะที่เอ็มดูแลเยอะแยะมากมายจริงๆซึ่งลูกค้าที่เอ็มเจอค่ะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ใช่คนที่เรารู้จักเลยนะคะก็คือมาจากในโลกออนไลน์ค่ะคือทั้งหมดเลยนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือเหมือนในวันนี้นะคะเราสามารถลดน้ำหนักได้เนาะเรากลายเป็นแรงบันดาลใจค่ะให้กับผู้คนอีกมากมายนะคะที่เขามีความเชื่อว่าวันนี้เขาจะลดน้ำหนักได้ไหมแต่เขาเห็นเราเป็นตัวอย่างค่ะวันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากได้หุ่นแบบเรานะคะแล้วทีเนี้ย เอ็มรู้สึกว่าการทำธุรกิจนี้เนาะ คือเอ็มทำธุรกิจมาประมาณ2ปีแล้วค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขจากการทำธุรกิจนี้เนาะได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะคะจนมันเกิดเป็นรายได้นะคะกระเป๋าที่2นะคะให้กับเอ็มตามมานะคะแล้วพอเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นานๆเนาะเรามีความฝันนะคะเรารู้สึกว่าธุรกิจเนี่ยให้ความฝันกับเราได้ในเรื่องของ ถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเนาะเราสามารถดูแลตัวเองเราสามารถดูแลผู้คนนะคะ ดูแลพ่อแม่นะคะแล้วก็ คือให้สิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องตื่นมาแล้วต้องแบบต้องทำงานอีกแล้ว เรารู้สึกว่ามันมีมิติที่ได้มากกว่านั้นนะคะก็รู้สึกสนุกนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะกับการทำธุรกิจนี้นะคะแล้วก็มีเป้าหมายเนาะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะเพื่อดูแลครอบครัวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะคะแค่เริ่มจากการลดน้ำหนักของตัวเองเองนะคะแต่ทำให้เอ็มนะคะเจอมิตินะคะ ที่มันตามมาค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีเนี้ยนะคะ คือชีวิตมันก็ไม่ได้ราบรื่นเนาะมันก็จะต้องมีอุปสรรคในการเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลชีวิตมากมายนะคะเหมือนวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟังนะคะ เอ็มทำธุรกิจมานะคะปีนี้ก็ปีที่3แล้วเนาะถามว่าบางคนนะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรก็แล้วแต่ก็คือตามแต่ละคนของแต่เรื่องราวเนาะแต่ของเอ็มอะค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของการทำงาน นะคะจุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงคือ ด้วยความที่เราทำงานประจำมาตลอดทำงานค้าขายมาตลอดอะเราเป็นผู้กำหนดชีวิตและเวลาของเราเองเราจะทำกี่โมงก็ได้เราจะตื่นกี่โมงก็ได้เราจะหยุดกี่โมงก็ได้นะคะแต่พอเราทำงานประจำเนาะเราไม่เคยทำงานประจำเลยเรารู้สึกว่า เวลาของงานประจำเอาเวลาชีวิตของเราไปหมดนะคะมันเลยทำให้ เราเกิดความเครียดนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ ดูแลตัวเองอะค่ะเหมือนในช่วงที่เราทำงานค้าขายในตอนนั้นนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ได้ดูแลตัวเองอะคือเราละเลยการรักตัวเองไป อย่างที่ทุกคนอะคือจากตอนช่วงแรกๆอะเอ็มไม่เคยใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยนะก็คือใส่แค่กางเกงไม่เคยใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนเลยนะคะถ้าทุกคนไปติดตามใน Facebook อะก็คือเอ็มไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะแต่ในวันเนี้ยวันที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเราเครียดจากการทำงานเราละเลยนะคะแล้วก็เราทำงานประจำแบบเหนื่อยอ่ะ จนทำให้เรา ละเลยในการเข้าสู่ไปด้วย เราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ด้วยนะคะมันเลยทำให้ ธุรกิจอะค่ะมันเริ่มดาวลงนะคะไม่รู้มีใครเคยท้องเหมือนเอ็มไหมแบบเฮ้ยธุรกิจนี้มันใช่เราปะวะเครียดว่ะกินเถอะอะไรเงี้ยกินกินมากๆจนรู้สึกว่ารูปร่างที่เราเคยแบบเคยมีเคยได้อะมันไม่ใช่แบบนี้จนวันนึงไม่มีความมั่นใจในตัวเองจนวันนึงคืออยากกินแล้วก็แบบหลับไปเลยไม่อยากแบบ คือกินให้จุกตายแล้วก็นอนไปเลย คือมันเครียดถึงขนาดนั้นนะคะมันเกิดความเครียดสะสมเนาะ มันเหนื่อยมันท้อแล้วเราก็หิวอ่ะคือเรารู้สึกว่า เรารู้ตัวตลอดนะว่ามันเป็นภาวะแบบเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการวิธีตัวเองนี้ยังไงเราจะจัดการความคิดลบที่มันเข้ามากระทบกับจิตใจของเราอะค่ะยังไงนะคะจากคนที่เคยแบบดูแลตัวเองให้หุ่นดีอยู่ตลอดเวลาโพสถ่ายรูปทุกวันทำคอนเทนต์ทุกวันทำเนื้องานทุกวันอะจนวันนึงมันถึงภาวะที่แบบไม่กล้าถ่ายรูปไม่อยากถ่ายรูปไม่อยากจะไปไหนไม่คือไปคาเฟ่ก็คือไปคาเฟ่ไปกินแล้วก็ เราก็กลับคือเราไม่เคยมีมิติแบบนี้อะค่ะมันเกิดขึ้นในภาวะที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรธุรกิจเราก็ปล่อยนิ่งเฉยเราเมาเราไม่ได้อยากอะไรกับมันแล้วอะค่ะ แต่ดีตรงที่ว่าเรารู้สึกว่า วันนึงเรารู้ตัวเนาะเราไม่อยากจะปล่อยภาวะให้ตัวเองค่ะมาอยู่ ในภาวะแบบนี้ ดีใจที่มี upline นะคะที่พยายามพูดคุยพยายามแบบว่าเฮ้ยโอเคไหนลองคุยกันฟังดูไหมว่าจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงคือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเราก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเราอ่ะเป็นยังไง อันดับแรกขวัญก็บอกว่าให้ยอมรับก่อนกับตัวเองก่อนว่า คืออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองใช่ไหมอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆใช่ไหมอันดับแรกต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในทุกวันเนี่ยมันคืออะไร เราแบบเรา ท้อเราเครียด เราพยายามมองมุมบวกได้ไหม หรือทีเนี้ยเธอจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไหมหรือว่าเราจะลองจะเริ่มในการเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองไปด้วยกันไหมสิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าคิดลบกับตัวเองพยายามพูดบวกกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยไม่เป็นไรที่ผ่านมาอ้วนได้ก็ผอมได้ ไม่มั่นใจในตัวเองหรือธุรกิจมันเป็นยังไงเราสามารถพัฒนาเราสามารถกลับมาได้บอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าเราทำได้เราไปได้เราไหวเราทำได้และสิ่งสำคัญเลยก็คือเริ่มมาด้วยกันไหมจะทำไหมผลลัพธ์ถ้าไม่ทำก็เหมือนเดิมนะแต่ถ้าเราทำผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะสิ่งสำคัญเลยก็คือโอเคสู้ลุยไปด้วยกันนะคะก็โชคดีนะคะที่มี upline อยู่ข้างๆนะคะ ประกอบกับเป็นจังหวะที่มันดีมากๆนะคะที่มันมีโปรโมชั่นไอชุด BodyKey นะคะตอนต้นเดือนกันยาเนาะเอ็มรู้สึกว่า ทนสภาพตัวเองแบบนี้แบบไม่ไหวแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากปล่อยให้ตัวเองค่ะอยู่ในภาวะนี้ ไปตลอดอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะโชคดีมากๆนะคะที่บริษัทเนาะมีโปรโมชั่นตัวนี้ออกมามันทำให้เราตัดสินใจง่ายมากๆในการดูแลตัวเองว่าเฮ้ยเอาวะ แต่สิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากมีโปรโมชั่นนี้ค่ะมันคือมีงานแข่งขันนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักไปญี่ปุ่นด้วยแต่เอ็มรู้สึกว่าสิ่งที่มันได้มากกว่าการที่ซื้อชุดโปรโมชั่นน่ะมันคือในเรื่องของการทำ small win ซึ่งในภารกิจนะคะทุกคนจะรู้เนาะว่ามันมี การสะสมก้าวเดินใช่ไหมคะเพื่อพิชิตของรางวัลต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการฟังลิงก์นะคะมีการฟังทิปนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าการก้าวเดินอ่ะ มันมีนัยสำคัญอยู่ในนั้นของการทำ small win อย่างเช่นว่าวันเนี้ยถ้าเรานึกภาพเนาะว่าการที่เราอยากจะออกกำลังกายอ่ะจริงๆเราไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้หรอกแต่ amway อ่ะเขาให้เราอ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยการก้าวเดินเหมือนก้าวอ่ะมันทำให้เราอ่ะออกกำลังกายในนั้นไปในตัวนะคะแล้วก็การกรอกเมนูอาหารอย่างเงี้ยมันก็มีนัยสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเลือกกินเพื่อดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะการทำภารกิจต่างๆถ้าเดินครบ 209,000 เราก็จะได้รับ1เหรียญเนี่ยได้รับ BodyKey ฟรีมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองในการ small win มากขึ้นเอ็มรู้สึกว่าเอ็มเข้า challenge เนี้ยค่ะ มันมีนัยยะที่ทำให้เรา small win ตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นทีละเล็กทีละเล็กทีละเล็กจากคนที่ไม่เคยใส่ใจในเรื่องของการเดินจากคนที่ไม่เคยใส่ใจในเรื่องของการกินกลับมาใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นมันเหมือนเรามองภารกิจเนี้ยค่ะทำให้เรามีวินัยนะคะในการกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่เคยเดินได้ถึง 290,000 เลยนะคะก็สามารถ เดินได้ 290,000 ภายใน1เดือนนะคะเก็บหลงเก็บเหรียญเก็บภารกิจที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำได้อะเราอยากทำให้มันได้อะมันเหมือนเป็นการ challenge ของตัวเองนะคะทีละเล็กทีละน้อยเนาะ มองในแง่ดีกับตัวเองว่าเฮ้ยเรามีวินัยว่ะเราตื่นขึ้นมาเราต้องเดินให้ครบ19,000ตื่นขึ้นมาเราต้องกรอกอาหารนะถ้าไม่กรอกไม่ได้เหรียญนะอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเกิดความคิดพัฒนาตัวเองค่ะดกขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ อย่างการเลือกกินเนาะคือในแอปอะค่ะเราสามารถกรอกได้นะคะว่าเราสามารถคือเรากินอะไรบ้างในแต่ละวันเนี่ยมันทำให้เรามีวินัยนะอย่างเช้ามา เรารู้แหละว่าเราจะกินอะไรเราก็กรอกเมนูไปคือเราไม่อยากให้แคลอรี่มันมากเกินกว่าที่เขากำหนดใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเรามีวินัยในการเลือกกินมากขึ้นถ้าทุกคนกำลังลดน้ำหนักทุกคนจะรู้ว่าการเอาชนะใจตัวเองในแต่ละวันอ่ะมันยากมากๆนะคะเพราะว่าสิ่งยั่วยุต่างๆอ่ะมันมีเข้ามาในตลอดเวลานะคะแต่การเข้าภารกิจนี้เข้า challenge นี้ค่ะมันทำให้ แค่เราชนะใจตัวเองได้ในแต่ละหนึ่งวันอ่ะมันคือความภูมิใจของตัวเองนะเล็กๆแล้วนะ นะคะเอ็มก็รู้สึกว่า จากการที่เอ็มเข้า challenge นี้เนาะภายใน1เดือนนะคะ สิ่งที่ได้นะคะรู้สึกว่าเราภูมิใจนะคะกับการเอาชนะใจตัวเองวันละนิดวันละนิดอะค่ะคือเอ็มรู้สึกว่าการลดน้ำหนักได้อะมันคือการเอาชนะใจตัวเองอะได้ดีที่สุดแหละ ผลลัพธ์1เดือนคือน้ำหนักอะ2ปีที่ผ่านมา57 58มาโดยตลอดทุกคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนที่หุ่นที่ดีมากแต่ถ้าดูน้ำหนักอะ คือไม่เคยหนักถึง57เลยนะคะแต่พอเข้าภารกิจ challenge เนาะน้ำหนักก็เหลือแบบ54ต้นๆแหละคือรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะเฮ้ยเราสามารถทำได้อ่ะ แล้วไขมันแล้วก็ลดรูปร่างแล้วก็เปลี่ยน สิ่งที่สำคัญอ่ะเรามีวินัยนะคะกับตัวเองมากขึ้นแถมเราได้ small win ในเนื้องานตื่นเช้ามาต้องทำภารกิจให้ได้ให้จบในแต่ละถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะกินอะไรก็ไม่รู้ตื่นมากลับบ้านนอนแต่ในวันนี้เรารู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำภารกิจในแต่ละวันก็คือเดินให้ครบกินให้ดีนะคะกลายเป็นคนที่จดจ่อนะคะกับภารกิจอะค่ะที่ต้องทำให้สำเร็จลุล่วงอะค่ะไปได้ในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้นนะคะ และสิ่งสำคัญที่เอ็มรู้สึกว่ามันกลับมาแล้วอ่ะก็คือกลับมามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะจาก2เดือนที่ผ่านมาไม่ประมาณปีนึงที่ผ่านมาไม่เคยถ่ายรูปบิกินี่เลย คือ ยอดไลค์แต่ก่อนนะก็คือจะแบบ 400-500 up ตอนที่แบบ2ปีที่แล้วแต่พอ1ปีที่ผ่านมาก็คือไม่ถ่ายรูปบิกินี่เลยนะคะจนในอาทิตย์เนี่ยพอเราเข้า challenge เนี่ยเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะแค่1เดือนแล้วทำให้เราสามารถใส่บิกินี่ได้แล้วอะ รูปตักขนมไปวัดเราก็สามารถมีความมั่นใจ ในการถ่ายรูปมากขึ้นอ่ะมันเหมือนเรากลับมารักตัวเองเรามีความภูมิใจในตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะ upline จะบอกเสมอว่าเชื่อไหมว่าแค่ลดน้ำหนักได้อ่ะมันจะมีเรื่องราวดีๆมากมายค่ะเกิดขึ้นมาเราจะกลับมาภูมิใจในตัวเองอีกครั้งเราจะกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้งเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในธุรกิจเนี่ยมากยิ่งขึ้น ซึ่งเอ็มก็ไม่เคยเชื่อจนนะคะพอเอ็มลงรูปไปใช่ไหมในโซเชียลอะค่ะมันจะมีเราไม่เคยมีข้อความแบบเนี้ยกลับมาหาเราแบบ อยากได้หุ่นนี้จังเลยค่ะ เนี่ยชอบหุ่นนี้มากเลยแม่ค้าหุ่นแซ่บมากเลย ชอบอะอยากได้หุ่นนี้จังเลย คือจากการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนาะเราไม่เคยมีข้อความแบบนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราทำธุรกิจลดน้ำหนักหรือเปล่าเราเป็นคนลดน้ำหนักจริงเหรอวะ มันใช่เหรออะไรเงี้ยแต่พอวันนี้เรากลับมา พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนรูปร่างตัวเองค่ะมันทำให้เหมือนอย่างที่อัพไลน์พูดจริงๆว่ามันทำให้ธุรกิจอ่ะมันเปลี่ยนจริงๆจากเดิมเนาะที่เคยมีคนแปลกหน้าค่ะแบบมาลงคอกับเอ็มเยอะแยะมากมายเนาะพอวันหนึ่งที่เราไม่ดูแลตัวเองอ่ะ คนแปลกหน้าก็ไม่มาเลยนะคะไม่มีเลยลูกค้าหายไปหมดเลยจนมานั่งคิดกับขวัญว่าจะไปยังไงต่อวะจะทำยังไงกับธุรกิจเราต่อวะคือมันไม่มีลูกค้ามันไม่มีคนแปลกหน้ามันไม่มีคนเข้าคอร์สอะแต่พอวันหนึ่งเนาะคือเราเกิดจากการทำธุรกิจจากการลดน้ำหนักแต่ถ้าในวันหนึ่งเราแค่กลับมาดูแลตัวเองอะไม่น่าเชื่อว่ามันก็จะมีสิ่งนี้เข้ามามีน้องคนนึงเขาถามว่าพี่พอดีหนูมาสมัครที่ช็อป amway อะ หนูพี่ทำอยู่ใช่ไหมพี่ขายอยู่ใช่ไหมหนูจะใส่ชื่อพี่เป็นผู้แนะนำอันนี้คือเหมือนเป็นลูกค้าประทานพรมาให้เราคือไม่รู้จักกันมาก่อน เป็นแค่ลูกค้าขนมขายของใน Facebook อะแต่วันหนึ่งที่เรากลับมาดูแลตัวเองกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะวันหนึ่งเขานึกถึงเราอะแล้วเขาไปช็อปอะจริงๆอะถ้าเขา จะเขียนไปสมัครแล้วให้ random ให้บริษัท random แบบเนี้ยก็ได้นะคะแต่เขานึกถึงเราอ่ะเขานึกถึงว่าเฮ้ยพี่คนนี้หุ่นดีนี่หว่าพี่คนนี้ลดน้ำหนักได้นี่หว่าวันนึงที่เขาอยากจะกลับมาดูแลตัวเองอ่ะแล้วเขาเห็นหน้าฟีดเราเขาเห็นเรากลับมาดูแลตัวเองแล้วหุ่นได้อ่ะ เอ็มก็ไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เนาะมันจะเกิดขึ้นมาจากการแค่ที่เราอะค่ะกลับมาดูแลตัวเองนะคะหรืออีกคนนึงนะคะพี่คนนี้ก็คือเพิ่งวิดีโอคอลคุยกันคือหมายถึงว่าเรารู้จักกันแค่ว่าเป็นลูกค้าสั่งขนมส่งไปส่งมาแล้วพี่คนเนี้ยเราไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าเขาจะมาซื้อกินซื้อใช้กับเราอะค่ะเขาเป็นคือเขาอ้วนมากแล้วเขาไปตัดกระเพาะอาหาร คือเขาลดน้ำหนักได้แล้วอะในฉบับของเขาอะเขาก็ไปทำวิธีไปทำเวของเขาอะจนในวันนึงเขากินเยอะกลับมาแบบกระเพาะมันขยายเนาะอย่างที่เรารู้กันว่าการตัดกระเพาะอะมันไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักที่มั่นคงแล้วก็ถาวรวันนึงที่เขากลับไปใช้ชีวิตกินอาหารเหมือนเดิมอะกระเพาะมันก็ขยาย อ่ะแล้ววันหนึ่งเขาเห็นโพสต์เราอ่ะเห็นแบบเราเป็นสายดูแลตัวเองเป็นสายแบบลดน้ำหนักได้อ่ะวันหนึ่งเขาก็ถามว่าเนี่ยเธอมันลีนมากเธอทำยังไงอ่ะเนี่ยเธอคุมอาหารไหมเธอต้องออกกำลังกายไหมพี่พุงหนามากเลยช่วยพี่หน่อยสิคือเราไม่คาดคิดว่าเคสแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเรามันจะเกิดขึ้นกับการที่แบบ เฮ้ยแค่กูกลับมาดูแลตัวเองคือหมายถึงว่าเราไม่เคยมีโมเมนต์นี้มานานมากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอย่างที่อัพไลน์พูดจริงๆเนาะแค่ดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะหน้าธุรกิจอะมันจะเปลี่ยนจริงๆค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ว่ะมันเหมือนที่ upline อะค่ะเขาแนะนำเราเลยนะคะเพียงแค่เราวันนี้เนาะถ้าเรารู้สึกเอ้ยคิดลบเฮ้ยมันจะลดคือเคยมีความคิดนะว่ามันจะลดได้ไหมมันจะทำได้ไหมหรอคือเราแบบน้ำหนักไปขนาดนั้นนะแต่ในวันเนี้ยแค่แบบเราทำตามที่ upline บอกเนาะพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เข้าโปรแกรมอย่างมีวินัยอ่ะมันก็สามารถลดได้นะคะมันทำให้เรากลับมามีความมั่นใจมากขึ้นมาอย่างที่ upline บอกเนาะ นักจิตวิทยาเขาก็บอกว่าเนี่ยแค่เราเริ่มต้นดูแลตัวเองเนาะเราจะรู้สึกดีขึ้นอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกดูดีขึ้นแล้วเราก็จะดึงดูดอะค่ะสิ่งต่างๆอะค่ะเข้ามานะคะทั้งสิ่งทั้งหมดทั้งหมดนะคะก็ เริ่มจากที่ตัวเราเองนะคะก็ ขอบคุณตัวเองเนาะที่ วันเนี้ยเรายอมพัฒนาตัวเองอะเอ็มรู้สึกว่าวันไหนคือเอ็มเคยเหนื่อยเนาะเคยท้อเคยหมดกำลังใจเคยหมดไฟกับการลดน้ำหนักอะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเอ็มกลับมาคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยจะเอายังไงวะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะแบบอยู่แบบนี้ได้เหรอภาวะแบบนี้เอาไหมอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญก็คือคุยกับ upline นะคะคือเรารู้สึกว่าเราอยากเดินทางในธุรกิจเนี้ยไปต่อแล้วมันจะไปต่อยังไงวันนึงที่มันไปต่อไม่ได้มันหยุดอยู่แค่เนี้ยแต่ upline ค่ะเขาจะมีคำตอบให้เราเสมอว่า ถ้ามันอะไรที่มันยากอ่ะก็แค่กลับมาเริ่มต้นในจุดแรกไหมเธอเกิดมาจากธุรกิจลดน้ำหนักเธอเกิดจากการที่เธอดูแลตัวเองวันหนึ่งที่เราไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจรูปร่างของตัวเองอ่ะก็แค่กลับมาเปลี่ยนแปลงดูแลรูปร่างของตัวเองไหมอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้พัฒนาได้บ้าง ก็กลับมาเริ่มต้นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้นะคะก็คือในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเอ็มรู้สึกว่าเอ็มได้ทำการ small win เนาะในสิ่งที่มันเล็กๆคือจากการที่เราไม่ได้สนใจ อะไรเลยกับธุรกิจอะไม่เคยสนใจในสิ่งที่รู้สึกว่ามันจะต้องทำอะแต่พอเราได้กลับมาทันเรารู้สึกว่ามีความภูมิใจในตัวเองนะคะเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันภูมิใจเนาะเดินได้เหมือนก้าวมันภูมิใจเนาะวันนี้เรากินอาหารที่ดีวันนี้เราภูมิใจเนาะที่เราได้ทำเนื้องานวันนี้เราภูมิใจเนาะที่เรามีวินัยกับตัวเองค่ะมันรู้สึกสะสม ความเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยค่ะเข้ามาในหัวใจเนาะมาทำให้เรารู้สึกมีความสุขไอ้สิ่งเล็กๆแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเริ่มต้นในแต่ละวันนะคะที่ดีนะคะแล้วก็การตั้งเป้าหมายเนาะ New Year New Me เอ็มรู้สึกว่าอีก2เดือนจะปีใหม่แล้วว่า เราก็อยากมีเวอร์ชันนะคะที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะ คือเรารู้สึกว่าเรามีหุ่นที่ดีค่ะได้มากกว่านี้เนาะมันมีเวอร์ชันที่ดีกว่าเราแบบเนี้ยได้ขนาดแค่เราทำ1 เดือนหุ่นเรายังเป็นขนาดนี้เราถ้าเราแบบตั้งใจก่อนถึงปีใหม่อ่ะหน้าตาธุรกิจอ่ะเอ็มว่า มันเปลี่ยนแน่นอนนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเริ่มต้นจากตัวเรานี่แหละค่ะเป็นวงกลมวงแรกนะคะ สิ่งที่ทำให้เราหมดพลังใจก็คือความคิดของเรานั่นเองนะคะเอ็มเคยมีความคิดลบไม่อยากไปต่อไม่อยากทำอะไรเลยนะคะแต่ในวันเนี้ยเรารู้สึกว่า ความคิดของเรานี่แหละที่เราสามารถที่จะแก้ไขมันให้ได้เร็วที่สุดคุยกับตัวเองคุยกับ upline ปรึกษาคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถคุยกับเขาได้อะว่าเราจะไปต่อ ในมุม way หรือทางนี้ยังไงค่ะปรับที่ความคิดก่อนนะคะก็ของเอ็มแล้วก็คือปรับความคิดเป็นอันดับแรกนะคะจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะไม่ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงเกิดจากการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างถ้าวันนั้นเอ็มไม่ได้คุยกับขวัญเนาะหรือเอ็มก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วอะไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะเอ็มรู้สึกว่าชีวิตเอ็มก็คงอยู่แค่นี้ก็คือปล่อย way ไปประมาณแบบนี้เนาะแต่ถ้าวันเนี้ยเราได้แก้ไขเราได้พัฒนาตัวเอง จุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะก็จะมีแต่คำว่าดีขึ้นเนาะ มันแค่เกิดจากการตัดสินใจของเราค่ะแค่นั้นเองนะคะก็ วันนี้เนาะเอ็ม เอาเรื่องราวเนาะของตัวเองนะคะมาเล่าเป็นประสบการณ์นะคะให้กับทุกคนนะคะก็คือถ้าสมมติว่าวันนี้เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นน่ะอาจจะกลับไปคุยกับ upline ค่ะว่าเฮ้ยมีอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะให้มันดีขึ้นไหมหรือจะต้องพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้างนะคะของเอ็มเนาะรู้ทันตัวเองว่าตัวเองควรจะพัฒนาตัวเองด้านไหนแก้ไขตัวอะไรยังไงต่อไปนะคะก็คือเราอยากเป็นคนลดน้ำหนักที่ดีมีหุ่นแบบ ฟิตติดแกรมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะเอ็มเชื่อว่า สิ่งดีๆค่ะก็จะตามมานะคะอย่างแน่นอนนะคะก็วันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยค่ะขอบคุณค่ะ